ตำนานเรื่องเล่าชาวอุลักลาโว้ยมีถิ่นฐานเดิมอยู่แถบเกาะมะละกาเกาะลังกาวี ชาวอุลักลาโว้ยมีความผูกพันอยู่กับทะเล มีเรือเสมือนเป็นเพื่อนรู้ใจ เรือจึงมีความสำคัญกับชาวอุลักลาโว้ยตั้งแต่ครั้งอดีต ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นบ้านหลังแรกที่อยู่อาศัยตั้งแต่ยุคดั้งเดิม ที่บรรพบุรุษได้นำเรือท่องไปตามหมู่เกาะต่างๆ ชาวอุลักลาโว้ยบางกลุ่มยังมีตำนานเทือกเขาคูนุงชีไรที่เชื่อกันว่าเมื่อประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย ปีก่อน เคยเป็นถิ่นฐานของบรรพบุรุษอุลักลาโว้ยก่อนอพยพเข้าสู่น่านน้ำไทย และถือเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่ชาวเลจะต้องทำพิธีลอยเรือทุกครั้ง ที่มรสุมพัดผ่านเปลี่ยนทิศทาง ชาวเลจึงถือปฏิบัติการทำพิธีลอยเรือสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบัน การจัดพิธีลอยเรือของชาวเลอุลักราโว้ยมีความเชื่อว่าเพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการสะเดาะเคราะห์ร้ายและโรคภัยไข้เจ็บให้หมดสิ้นไป เป็นการแสดงความเคารพบรรพบุรุษส่งวิญญาณกลับสู่แดนคูนุงชีไรและล้างบาปอันเกิดจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตที่แล้วมา นอกจากนี้ยังเป็นพิธีการเสี่ยงทายการทำมาหากินของชาวเลตลอดทั้งปี พิธีลอยเรือจัดขึ้นสองครั้งต่อปี ในวันพระจันทร์เต็มดวงของเดือนหกและเดือนสิบเอ็ด ตามปฏิทินจันทรคติจัดครั้งละสามวัน เรือที่ใช้ในพิธีเรียกว่าปลาจัก หรือเปอละจัก ทำจากไม้ตีนเป็ดหรือไม้ระกำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของยานที่จะนำวิญญาณของคนและสัตว์ไปอีกภพหนึ่ง ไม้ระกำทำหน้าที่นำเคราะห์โศกโรคภัยของสมาชิกในแต่ละครอบครัวเดินทางไปกับเรือและเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆที่จะให้วิญญาณบรรพบุรุษนำไปยังถิ่นฐานเดิมที่เรียกว่าคูนุงชีไร บุคคลสำคัญที่สุดในพิธีลอยเรือคือโต๊ะหมอเป็นผู้นำทางโลกและทางธรรม เป็นบุคคลที่ชาวเลศรัทธาและมีความแม่นยำในพิธีการและสื่อสารกับวิญญาณบรรพบุรุษได้ พิธีลอยเรือจะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายของวันขึ้นสิบสี่ค่ำเป็นวันเซ่นไหว้วิญญาณของบรรพบุรุษโต้หมอจะนำชาวบ้านไปที่ศาลโต๊ะคีรีบนเกาะลีเป๊ะเพื่อทำความเคารพบรรพบุรุษโดยมีเครื่องเซ่นไหว้ประกอบด้วยข้าวเหนียวหวาน ข้าวเหนียวเหลืองขนมหวานข้าวตอกพลูหมากเทียนและขี้ผึ้งโต้หมอจะทำพิธีเซ่นไหว้และอัญเชิญวิญญาณบรรพบุรุษ โต้หมอจุดเทียนนำทางไปสู่การสนทนากับวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จากนั้นชาวบ้านจุดเทียนและอธิษฐานด้วยข้าวตอกในมือจากนั้นโยนข้าวตอกเข้าไปหาเทียน ข้าวตอกเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และเชื่อกันว่าสามารถซึมซับความโชคร้ายได้ เมื่อข้าวตอกถูกเปลวไฟหมายถึงความปรารถนาจะเป็นจริงได้และชาวบ้านให้โต้หมอทำนายโชคจากน้ำตาเทียน จากนั้นมีการแสดงรำมนาประกอบเป็นจังหวะเจ็ดเพลงรายรำไปรอบๆศาลโต๊ะคีรี ในวันที่สองของพิธีซึ่งเป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเป็นพิธีการเตรียมไม้ ตอนเช้าตรู่ชาวบ้านจะเข้าไปในป่าบนเกาะลีเป๊ะเพื่อไปตัดไม้ที่มีลำต้นตรงสูงประมาณยี่สิบเมตร นำมาทำเสาเอกและหาไม้ตีนเป็ดมาทำมาดเรือและกระดูกงูส่วนหัว และส่วนท้ายของเรือประจักษ์ เมื่อได้ไม้มาครบถ้วนแล้วก็ตัดแต่งไม้เสาเอกให้พร้อม ช่วงสายจัดขบวนแห่เสาเอกและชิ้นส่วนของเรือประจักษ์ไปที่ชายหาด เตรียมปักเสาเอกพร้อมประดับธงทิวสวยงามโดยโต้หมอจะใช้ข้าวตอกขออนุญาตวิญญาณในการเคลื่อนย้ายไม้เสาเอกซึ่งถูกนำไปปักที่ชายหาดตรงที่นำเรือไปลอย ส่วนชาวบ้านอีกกลุ่มพาเรือออกจากเกาะลีเป๊ะไปยังเกาะอาดังเพื่อหาไม้ระกำเพื่อให้ได้ไม้ระกำมาพอสมควรจะมาปอกเปลือกและมัดชิ้นไม้รวมกัน โดยชาวบ้านบางคนแต่งตัวเหมือนคนป่าบางคนทาสีดำบนหน้า นำใบไม้มาเป็นเสื้อหรือกระโปรงแทนเสื้อผ้าปกติบางคนใช้ดอกไม้ประดับคอศีรษะข้อเท้าระหว่างนั้นกลุ่มผู้ชายจะขนไม้ระกำไปไว้ที่เรือและแล่นเรือกลับเกาะลีเป๊ะ บนเรือจะมีการร้องเพลงแสดงรองแงงอย่างสนุกสนานเรืออีกลำจะจอดรออยู่ที่บริเวณตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะอาดังตรงช่องแคบกั้นระหว่างเกาะอาดังกับเกาะลีเป๊ะ เรือลำนี้เรียกว่าเรือไล่เรือไล่บรรทุกผู้ชายผู้หญิงที่แต่งตัวเป็นพิเศษและเต้นอยู่บนเรือเช่นกันเรือทั้งสองลำจะแล่นไปมาหน้าเกาะลีเป๊ะสามรอบ เมื่อเรือขนไม้ระกำและเรือไล่มาถึงชายหาดก็แบกมัดไม้ระกำขึ้นบกพาเวียนรอบเสาเอกสามรอบ ทุกคนร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนานและพามัดไม้ระกำไปวางบนบริเวณที่จะสร้างเรือประจักษ์โดยเจ้าหมอเริ่มทำพิธีล้างเรือซึ่งกลุ่มผู้ที่ชำนาญการทำเรือจะสร้างโครงสร้างเรือไว้โขนและท้องเรือทำด้วยไม้ตีนเป็ดส่วนประกอบอื่นๆทำด้วยไม้ระกำทั้งลำการตกแต่งชิ้นส่วนต่างๆของเรือให้เป็นลายต่างๆเช่นลายฟันปลาลายฟันเลื่อยและลายงู บนเรือประจักษ์จะมีบ้านจำลอง สามถึงสี่ หลังเพื่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัยของบรรพบุรุษด้วยความเชื่อว่าเรือนี้จะสามารถนำบรรพบุรุษกลับไปสู่บ้านเกิด หัวเรือมีรูปแกะสลักเป็นผู้ชายถือหอกแทงเต่าทะเลซึ่งเต่าทะเลและนกเป็นสัญลักษณ์สำคัญของสิ่งเหนือธรรมชาติที่ชาวอุลักลาโวยนับถือเต่าทะเลถือเป็นตัวแทนสัตว์ที่พวกเขาบริโภค ในตอนเย็นเป็นพิธีบูชาเรือหลังจากเรือประจักษ์สร้างเสร็จแล้วก็ช่วยกันแบกหามเรือไปวางไว้ริมชายหาดใกล้ๆกับเสาเอกโดยหันหัวเรือออกสู่ทะเล ตอนค่ำ โตหมอก็เริ่มทำพิธีเชิญเจ้าเกาะเพื่อนำสิ่งชั่วร้ายลงเรือโดยการสวดมนต์เป็นภาษาอาหรับและภาษามลายูระหว่างนั้นโรยกำยานเผาเป็นระยะระยะ โดยในตอนกลางคืนจะมีการแสดงรำมนามาใกล้ๆกับเรือและมีการร้องเพลงไปจนกระทั่งเช้าของอีกวันที่จะลอยเรือ คืนนั้นชาวบ้านจะนำขนมหวานอาหารแห้งและน้ำซึ่งเป็นของจำเป็นยามเดินทางบนเรือมาบูชาบรรพบุรุษและญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และยังตัดเล็บเส้นผมใส่ลงไปในเรือเพื่อจะนำส่งโชคร้ายออกไปกับเรือ ชาวบ้านจะจุดเทียนและปักลงบนเรือและใช้ข้าวตอกลูบไปตามร่างกายและศีรษะก่อนที่จะโยนลงไปในเรือเพื่อนำพาสิ่งโชคร้ายออกไปจากตัว ในช่วงบ่ายจะมีการปักไม้พังแหลเป็นไม้ไขว้ลักษณะคล้ายไม้กางเขนขนาดใหญ่เจ็ดต้นแทนวันที่เจ็ดวันชาวบ้านจะใช้ใบกระเพาะและดอกไม้ตกแต่ง ใบไม้จะถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กๆตามแนวยาว ไม้ในแนวนอนจะแสดงถึงแขนขณะที่ใบไม้ที่ฉีกแล้วจะเป็นนิ้วที่โบกบัดความโชคร้ายโรคภัยไข้เจ็บและวิญญาณชั่วร้ายให้ออกไปจากชุมชน การปักไม้กันผีจะเสร็จสมบูรณ์ในตอนสายของวัน จากนั้นชาวบ้านจะเข้ามารวมกลุ่มตีกลองสีไวโอลินร้องเพลงส่วนชาวบ้านอีกกลุ่มจะแห่ไม้กันผี ไปที่เสาเอกและปักเรียงเป็นแถวต่อกันบนพื้นทรายเพื่อช่วยป้องกันภูตผีและโชคร้ายที่จะไปกับเรือประจักษ์ไม่ให้กลับมาที่เกาะอีกในตอนเย็นชาวบ้านจะวางถังน้ำไว้ใต้ต้นไม้กันผีโต้หมอจะหยดเทียนขี้ผึ้งลงไปในถังและทำนายโชคชะตาผ่านรูปร่างของขี้ผึ้งในน้ำ ใกล้เวลาเที่ยงคืนโตหมอจะทำพิธีสวดมนต์และเผากำยานอีกครั้งเพื่อทำน้ำมนต์พอฟ้าสางก็อันเป็นเสร็จพิธีชาวเลจะเอาน้ำมนต์นี้ไปล้างหน้าอาบให้เด็กและพรมบริเวณบ้าน ชาวอุลักลาโวยสตูลมีความเชื่อว่า ผู้ที่ผ่านพิธีลอยเรือจะเป็นผู้ที่ผ่านทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บไปหมดแล้วชีวิตต่อไปข้างหน้าจะประสบแต่ความสุขและความโชคดีในการทำมาหากิน